สมาคมว่ามันสมาพันธ์สมาคม ครับอยากให้ช่วยผลักดันคือเก่าน่ะผมก็สิผลักดันทั้งท่านสส ที่ของผมผมก็ คุยเรื่อยอยู่คุยกับเพิ่นเรื่อยอยู่ ผู้หนึ่งเพิ่นเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษา พงศกร เมียเมียเพิ่นก็ได้อีกสสปรีชาพลก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในหันพอเพิ่น
ท่านสมศักดิ์
เสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับ ครับ เคยคุยกันกับเราอยู่สมเสริมศักดิ์ก็ได้
ก็คุณสสดวงแขท่านก็พยายามผลักดันอยู่
ดีพอดีสิได้ฮอด สี่คนพุ่นล่ะสส ยัง ปฏิริษีบ่ทันใกล้แล้ว
ขอนแก่นมีรัฐมนตรีกี่คน อืม ได้รัฐมนตรี หรือว่าได้ประธานสภาอย่างเดียว
ในประธานสภาครับ
ก็ประธานสภามั้ง
ได้อีกผู้หนึ่งแม่นไผบุ
อาจจะไม่ไม่ แถวน้ำพอง
แม่น
ค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ ก็อยากจะให้ช่วยๆกันนะเพราะว่าไม่ใช่เราแค่คนเดียวคือเพื่อนเพื่อนน้องๆอย่างฝ่ายผู้ปฏิบัติอะไรต่างๆก็อยากให้ช่วย แต่ในในเรื่องของอำเภอเนี่ยท่านนายกท่านก็ประสานกับในทีมของนายก ก็พยายามช่วยช่วยกัน ว่าในเรื่องของเอกสารบางทีก็อย่างว่าแหละ ถ้าไม่เกิดกับอบตตัวเองก็ไม่รู้ ถ้าเกิดกับอบตตัวเองท่านนายกท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะท่านก็วิ่งวิ่งวิ่งแต่ว่า ในความเมตตาของท่านท่านช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยากได้ คือให้พวกเราเนี่ยช่วยกัน ไม่ใช่ว่าอบตนี้ไม่เกิดปัญหา ก็นิ่งรอแต่อบตข้างเคียงเขาผลักดันให้ตัวเองมันก็ไม่ได้ อย่างอย่างท่านนายกเนี่ยท่านก็ถึงแม้ว่าท่านจะ ป่วยท่านก็ป่วยเหมือนกันนะคะเป็นโรคเบาหวานท่านก็เบิกพนักงานของเราบางคนเนี่ยเป็นโรคโรคทับกระดูกเนี่ย ก็จะเบิกซึ่งซึ่งการเบิกแต่ละครั้งเนี่ยบางทีคนหนึ่งจะเบิก ก็ต้องมาดูงบประมาณว่ามันเป็นยังไงมันก็เลยถัวเฉลี่ยบางคนห้ามห้ามเจ็บห้ามป่วยเนี่ยก็คือมันเป็นในลักษณะกีดกันสวัสดิการของเขาตรงนั้นเกินไปอย่างปลัดเบิกที่ก็ แสนเดือนละแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เฉพาะเฉพาะค่ายาซึ่งยังไม่ได้ ยังไม่ได้น้องๆคนอื่นอย่างเช่นเขาป่วยเป็นโรคที่ โรคทับ กระดูกสันหลังอะไร
บางทีก็พ่อครับ
อ่าบางทีก็พ่อป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเขาเบิกทีคืออบตถ้าพูดไปแล้วอบตสำโรงมีแต่คนขี้โรคเริ่มเลยท่านนายก แต่ว่าก็เบิกเงินคือชีวิตไม่ต้องไปพัฒนาตรงไหนเลยคือมาพัฒนาตรงนี้ก็คืออย่างถ้าสมมติว่าถ้าพวกเราช่วยกัน คืออย่างน้อยก็แชร์กันออกมานิดๆหน่อยๆถ้าไม่เกิดกับอบต.ตัวเองก็ก็ เนาะก็ต้องต้องช่วยกันคืออยากฝากท่านผอ.พิพัฒน์มากเลย เป็นแรงผลักดันต่อไปพวกเราจะเป็นกำลังใจสู้ ช่วยกันค่ะ กับท่านปวีกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม เพื่อนพนักงานทั้งหมดแหละจะเป็นกำลังใจให้ส่วนเราจะเป็นข้อมูลดิบให้ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยในองค์กรของเรานี่ ที่ดูสุขภาพดีก็เนื่องจากว่าท่านนายกพาสุขภาพจิตดี ถ้าสุขภาพจิตของเราไม่ดีเนี่ยป่านนี้ก็ไม่รู้จะจะเป็นยังไงคือบางบางทีการทำงานของพวกเรามันก็เครียดเหมือนกันบางที ไหนจะต้องมาค่ารักษาตัวเองเนี่ยจะบางคนพ่อป่วยเป็นพ่อบางคนน้อง เป็นโรคโรคมะเร็งระยะสุดท้ายหายาก เราก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเบิกค่ารักษาตัวโรงพยาบาลสี่ห้าหมื่น ก็รวมแล้วอบต.เดียวเนี่ยเกือบเกือบสองแสนสามแสนอ่ะต่อเดือน ก็อยากจะฝากท่านป.พิพัฒน์กับเพื่อนๆพวกเราเนี่ยสู้ต่อไปสู้ๆ
สู้ๆ
สู้ๆต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้
เอ่อ พยายาม
สู้ๆต่อไปค่ะถึงแม้ว่าวันนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะยังไม่เห็น แต่แต่อย่างพวกเราเหมือนเสียงจิ้งหรีดสักวันก็ต้องได้ยินเหมือนกันแหละ ก็ก็ช่วยกันพวกเราหลายๆคนต้องช่วยกัน ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ที่มีวันนี้ที่ได้มาเยี่ยมเยือนกันแล้วก็ได้ ได้เป็นกำลังใจให้กันต้องขอบคุณมากๆเลยทั้งท่านปวีทั้งท่านปพิพัฒน์ ท่านนายกท่านก็ดีใจมากๆเลย
เอามาอัดใกล้ๆหน่อยเดี๋ยว จะถามจะฝาก
ไม่ได้ยิน
อะไรให้ เพื่อนๆเรา
ฝากแล้วหมดแล้ว <laughs> ฝากเมื่อกี้หมดแล้ว
อีกรอบ
อีกรอบอยากให้
เอาเอา สั้นๆ
อยากให้เพื่อนๆที่อยู่แต่ละหน่วยงาน คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดกับตัวเองแต่อย่างน้อยก็เกิดกับคนอื่นหรืออบต.ข้างเคียงก็อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยช่วยกันนิดนึงค่ะ ต้องขอบคุณมากสำหรับกำลังใจ จนได้มีวันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านป.พิพัฒน์มากๆแล้วก็ทีมงานเพื่อนทุกคนแล้วก็จะก็แล้วแล้วก็จะขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคน เช่นเดียวกัน
เรามีมีมีพระที่นครพนมนะ
ไปฝาก ไปรักษาศีลมา
ตอนนั้นพอดีเขา อะไรนะปลุกเสกพระ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนร่วมเข้าไปนั่ง
อืม
นั่งตรงนี้ด้วย
เพ่งกระแสจิต ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็จะได้หายป่วยหายไข้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไวๆแล้วก็ จะได้มีเงินมีทองมาพัฒนา
อ๋อนี่แหละ สาธุมีเงินมีทองมาพัฒนาในตำบลของเรา
ธาตุพนมเป็นธาตุ ที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ไปบวชอยู่
อุรังคธาตุ
พระธาตุพนม
อ่าอุรังคธาตุมีแห่งเดียวในโลกครับ
อืม
ท่านเกิดอยู่พี่ที่
เอาผมไม่ผม
เชียง เกิดเชียงใหม่ค่ะ
อยู่อยู่เชียงใหม่ลำพูนนี่แหละครับ
เกิดเชียงใหม่เกิดเชียงใหม่
แต่ว่าเคยมาธาตุพนมครั้งหนึ่ง เหมือนกับโดนโดนจิตให้มา
ครับ
ต้องมาบวชที่นี่ก็นึกถึงนครพนมแห่งแรก
อืม ค่ะดีแล้วค่ะได้มาบวชได้คู่กันบวช ได้เป็นพระคู่กันแสดงว่าได้มีวาสนา แสดงว่าจะต้องงานเนี้ยต้องสำเร็จค่ะงานต้องสำเร็จ ก็ถือว่าบุญกุศลที่พากันทำคนอื่นที่เขากำลังเดือดร้อน ก็จะเสริมบารมีให้ท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้พรนี้สืบต่อไปของท่านเช่นกัน
ขอบคุณท่านนายกด้วยนะที่ดูแล ข้าราชการ เป็นลูกเป็นหลาน
ท่านนายก
ก็
ดีมากๆเลย
นายกก็จะได้บุญ ด้วยครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ สำหรับ
องค์กรอื่นๆ
องค์กรอื่นๆผู้บริหาร ก็ ว่าเอออย่างน้อยก็คือ ดูแลช่วยเหลือกัน ไม่ใช่โยนภาระให้ฝ่ายข้าราชการอย่างเดียวคือต่อสู้ร่วมกัน มันถึงจะประสบผลสำเร็จ คราวที่แล้วนี่มัน มันระยะสั้นแมน
มันมันมันช่วงที่รอยต่อพอดีค่ะช่วงรอยต่อ
ฉุกละหุก เดี๋ยวหลังน้ำท่วมอะไรเรียบร้อยเดินเครื่องใหม่
ก็เลยคิดกับท่านนายกเหมือนกันว่าเอาอย่างนี้ดีไหมก็คือให้ทางผู้ใหญ่บ้านทางอะไรเหมือนกับว่างบพัฒนาไม่มีมาพัฒนาสัปปะเหมือนกับเราใช้ตัวเราเนี่ยคือทั้งด้านบวกด้านลบด้วยกันคือใช้เราเลย เพื่อที่จะให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นหรือแม้แต่เดินขบวนอะไรก็ว่ากันไปสร้างสร้างเรื่องเอานักข่าวถ่ายทำเลยท่านนายกว่าแรงไปเปล่า <laughs> ตำบลเราจะเสียหายหรือเปล่า
ก็อาจจะแรง สมมติว่าถ้า
แรงแรงแต่ว่ามันเป็นวิกฤต
ที่จริงจุดจุดประเด็นเนี่ย
อืม
สามารถที่จะ เอาไปคุยกับพวกพวกทำสกู๊ปข่าว
ค่ะ
สั้นนะนะ
ค่ะ
สกู๊ปข่าวสั้น คือจุดประเด็นเรื่องปัญหา สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการท้องถิ่นแล้วก็เอา ของเอา case study ของปนัดเนี่ยทำเป็นสกู๊ปข่าวแล้วเขาก็จะมาถ่ายทำแล้วก็ออกรายการ
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็แข็งแรงจนเขาไม่เชื่อแล้วล่ะ <laughs> เขาไม่เชื่อแล้วล่ะ
เอกสารมีอยู่
ต้องเชิญคุณหมอมาคุยทำไมโหดูเขาดีมากเลย คนไข้ที่เป็นโรคเนี้ย ที่ไปนั่งด้วยกัน มีแต่คนแบบไม่ไม่เหมือนคนป่วยเลยเนี่ยที่เขารับยา
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะค่ำมืด
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะปวีขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ ขอบคุณครับ